สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาลสามที่น่ารักนะคะ วันนี้มาเจอกับครูอาย วันนี้จะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์แต่ก่อนที่จะไปทำกัน อันนี้สังเกตเห็นไหมคะว่านี้ตะกร้ามีผลไม้มากมายเลย นักเรียนเห็นอะไรบ้างในตะกร้า อย่างครูเห็นสีแดง นักเรียนเห็นสีแดงไหมคะ สีแดงอันนี้อันนี้คืออะไร อันนี้คือมะเขือเทศ มีสีอะไรอีก อันนี้สี ส้ม อันสีส้มอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือแครอทถูกไหม แล้วก็มีสีเขียว อันนี้ อันนี้คือต้นอะไรรู้จักเปล่า อันนี้คือต้น อันนี้เรียกว่าต้นหอม ส่วนสีม่วงอันนี้เลย สีม่วงเด่นๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ อันนี้เรียกว่า กะหล่ำปีสีม่วงค่ะ อ่า อ่านี้ครูยกตัวอย่างมาให้ อันนี้แครอท เมื่อกี้เราเห็นไปแล้ว แครอท แครอทให้สีอะไรคะ สีส้ม อันนี้ ดอกอัญชัน ดอกอัญชันสี น้ำเงิน อันนี้เรียกว่าอะไร อันนี้คือ ฟักทอง ฟักทองสี เหลือง อ่ะ อันนี้หาได้ง่ายๆเลย นี่คือใบไม้ ใบไม้สี เขียว อันนี้ นอกจากมีกลิ่นหอมแล้วเขามีสี สีแดง อ่ะ อันนี้เวลาถ้า วัตถุดิบจากธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าดอกกุหลาบ จะเป็นดอกอัญชันแครอทต่างๆเนี่ยเขามีสีอะไรเขาก็จะให้สีนั้น ถ้าเราต้องการสีชมพู เราก็จะเอาดอก ดอกกระดาษอ่ะหรือไม่ถ้าอยากได้สีเหลืองไม่อยากเราไม่อยากได้ฟักทอง เราเอาเป็นดาวเรืองก็ได้นะคะ หรือไม่เราอยากได้สีม่วง เราก็ใช้มันม่วง หรือกะหล่ำปีม่วงเมื่อกี้ที่เราเห็นไป อ่ะถ้าเราอยากได้สี สีพวกนี้ออกมาเราต้องใช้วิธีต่างๆ อย่างวิธีนี้วิธีแรกนะคะ ก็คือการเอามาต้ม แต่วิธีนี้เราทำเองไม่ได้นะ อันนี้วิธีนี้ต้องให้ผู้ปกครองทำเท่านั้น เพราะว่าเราอาจจะโดนน้ำร้อนลวกได้นะคะ อันนี้วิธีต่อมา อันนี้เราทำเองได้ก็คือการตำเราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตำเขาจะได้สีออกมานะคะ อันนี้วิธีอันนี้วิธีสุดท้ายก็คือการฝนลงบนกระดาษ วันนี้อ่ะต่อมา อ่ะสีจากธรรมชาติเนี่ยเราเอามาทำประโยชน์ได้หลายอย่าง อย่างเช่นการเอามาทำขนม อย่างในรูปนี้นักเรียนรู้ไหมคะว่ามันคือขนมอะไร อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าบัวลอย ในบัวลอยเนี่ยเขาจะมีหลายสี อย่างสีที่เราเห็นสีเหลือง อันนี้คือ ทำมาอ่าเอามาจากฟักทอง อย่างสีน้ำเงินที่เราเห็นนี่ อันนี้เราทำมาจาก ดอกอัญชัน ส่วนอันนี้สีม่วง สีม่วง ทำมาจากมันม่วง มันม่วงคือมันเทศสีม่วงนะคะ แล้วนอกจากนี้เรายังเอามาทำ ผ้ามัดย้อมหรือเอามาย้อมสีเสื้อได้ด้วย อย่างอันนี้เป็นเสื้อที่ครูยกตัวอย่างมาเป็นเสื้อสีเหลือง เราจะใช้สีจากดอกดาวเรืองในการย้อม ถ้าเราต้องการสีแดง เราอาจจะเอาดอกกุหลาบก็ได้ หรือไม่ก็ ใช้ ใช้ดอกเฟื่องฟ้าก็ได้นะคะ อ่ะเราอยากได้สีอะไรเราจะใส่สีนั้นลงไปได้เลย นอกจากเอามาทำอาหารแล้วมาย้อมสีผ้าแล้ว เรายังเอามาระบายสีได้ด้วย วันนี้เราจะมาลองดูกันว่ามันระบายสียังไง อุปกรณ์ที่เรามีนะคะ กระดาษกับดินสอร่างแบบก่อนที่เราจะวาด อ่ะครูร่างแบบออกมาแล้ว ของครูร่างออกมาเป็นรูปไดโนเสาร์หนึ่งตัวที่น่ารัก อันนี้แล้วก็อุปกรณ์ต่อมา เราอยากได้สมมุติเราอยากได้สีเหลือง เราก็หั่นฟักทองออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราไม่เอามาทางลูกนะคะ อันนี้เลยแล้วก็ อ่ะอันนี้อันนี้เป็นแครอทส่วนนี้หาง่ายๆ ถ้าใบเตยหายากเอาใบไม้ก็ได้จากต้นไม้ที่แถวๆบ้าน เราเอามาอ่ะตัวอย่างในการฝนนะคะ ถ้าเป็นใบไม้เราจะพับให้มันพอดีมือเรา แล้วก็ฝนลงบนตัวไดโนเสาร์ได้เลย อ่ะฝนลงไปอย่างนี้เลยกดแรงๆเขาจะติดลงไปในนี้เลย ถ้ายังไม่พอเราก็ฝนทับไปเรื่อยๆ อ่ะนักเรียนลองทำดูนะคะ สมมติอยากได้สีส้ม ตรง พระอาทิตย์อ่ะเราก็ฝนลงไปที่พระอาทิตย์เลย อ่ะอันนี้นะคะ แล้วก็อ่ะพอเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว รูปที่ได้มา อ่ะนี่ครูฝนเสร็จแล้วเป็นไงคะ อ่าไดโนเสาร์สีเขียวน่ารักมากไหมคะ อ่าน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วของนักเรียน นักเรียนลองทำดู อยากได้รูปไหนเราวาดรูปนั้นเลย แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาลองดูกัน นอกจากสีจากธรรมชาติแล้วมันยังมีสีอื่นๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราอ่าชั่วโมงต่อไปเราจะมาลองดูกันสำหรับชั่วโมงนี้ อ่าเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ